สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูสุพัชชานะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวกันค่ะ ว่าแต่ เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ย เสียงนี้คือที่ไหนนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ ที่ชายทะเลแห่งนี้เนี่ย มีทรัพยากรมากมายเลย ว่าแต่คุณครูพูดถึงทรัพยากร เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่าทรัพยากรหมายถึงอะไร เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมๆกันนะคะ ทรัพยากร หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆช่วยครูค้นหาว่า ในชายทะเลแห่งนี้เนี่ย มีสิ่งใดบ้างที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ และมีสิ่งใดบ้างที่เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปค้นหาพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อย่างแรกนะคะเด็กๆ ต้นมะพร้าวค่ะ เด็กๆคิดว่าต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ เก่งมากค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติค่ะเด็กๆ แล้วน้ำทะเลล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำทะเลนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติค่ะเด็กๆ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย มนุษย์ไม่สามารถสร้างน้ำทะเลขึ้นมาได้ ถูกไหมคะ ต่อมานะคะ ลูกบอลค่ะ ลูกบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ ลูกบอลนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เพราะลูกบอลเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ แล้วหาดทรายล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ หาดทรายนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติค่ะเด็กๆ ยังมีอีกหลายสิ่งเลยใช่ไหมคะ ที่คุณครูยังไม่ได้ยกตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันอีกรอบนึงเลยนะคะ สิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติได้แก่ น้ำทะเล ชายหาด ต้นมะพร้าว หรือแม้กระทั่ง แสงแดดและอากาศ ก็เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ ร่ม เตียงผ้าใบ ลูกบอล ห่วงยาง รองเท้าแตะ และเรือใบค่ะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนได้ทำความเข้าใจบทเรียนนี้แล้วนะคะ คุณครูขอมอบหมายงานค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดและระบายสีภาพที่คุณครูกำหนดให้นี้นะคะ ลงไปในสมุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเขียนว่าสิ่งใดเป็นทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งใดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยเขียนหัวข้อละสามอย่างค่ะเด็กๆ โดยเด็กๆสามารถดูตัวอย่างการทำงานในสมุดได้ในฟอร์มที่คุณครูได้ส่งให้เลยนะคะ งานที่คุณครูมอบหมายให้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นขอให้เด็กๆตั้งใจทำให้เต็มที่และทำด้วยความสามารถของตนเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ